ตอนนี้ไม่ได้เลยไม่ยอมให้ไปกันสองคน เมื่อเช้าก็ยังอยากจะไปอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวหนูพักก่อนเดี๋ยวหนูเปลี่ยนใจได้ ให้หนูพักก่อน <laughs> ตอนนี้มันเพิ่งจะบ่ายโมงกว่า เดี๋ยวสัก4 โมง หนูก็มีแรงวังกำลังวังชามาหนูเปลี่ยนใจได้ เดี๋ยวหนูค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้ ยังไม่สาย
ก็จะได้เอาจักรยานไปกับแม่สองคน
ฮะ
หนูฉีดน้ำมันมวยก่อนเดี๋ยวค่อยไป
จ้ะเนี่ยหนูก็ไปพักฉีดน้ำมันมวย
แล้วหนูก็จะไปนี่หนูมาด้วยคุณมาหนูน่าจะเปียกหมดแล้ว
แต่แม่ชักจะหิวอ่ะ
หิวเหมือนกัน กินก่อนไหม
กินเลยก่อนไม่ก่อนไปที่พัก ได้พักทีเดียวเลย
เออน่าไปเปลี่ยนแผนเหมือนกันค่ะวิ่งใจสู้เนี่ย
น่าใจสู้
โคตรร้อน
เออ ถ่ายเลยแล้วกัน
ถ่ายเขาอยู่ฟากกันนู้น
หมด
ไม่เห็นฝน ไม่เห็นฝน